ติดเน็ตมาเป็นพันพันเมกแต่ทำไมผมไม่เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยได้อยู่แค่ สองถึงสามร้อย ปัญหาเหล่านี้หลายๆคนน่าจะเจอบ่อย วันนี้ Tree Broadband เลยออกตัวใหม่มากับเราเตอร์เทพ AX3000 ไม่ต้องเสียตังค์แค่คุณใช้เน็ต Tree Broadband สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอผมเช่นเคยครับ นบ Extreme IT นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีเราเตอร์จากทาง Tree Broadband ไม่ใช่ว่า Tree Broadband ทำเราเตอร์มาขายนะ เพียงแค่ว่าตอนนี้ Tree Broadband ได้ปรับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตตัวใหม่นะครับผม ใครที่บอกว่าใช้ตัวเก่าอยู่อยากปรับเปลี่ยนอยู่เนี่ยลองติดต่อทาง Tree Broadband ดู เพราะว่าตอนนี้ Tree Broadband เขาให้เราเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่รองรับสัญญาณ AX Wi-Fi แล้วหรือว่า Wi-Fi หก หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินที่ผมรีวิวนะครับเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆก็มากับ Wi-Fi AX โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆก็มากับ Wi-Fi AX อย่างเนี่ยผมใช้เจ้า iPhone สิบเอ็ด Pro Max ก็รองรับสัญญาณ Wi-Fi AX หรือ Huawei พี สี่สิบ Pro ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นมือถือที่รับสัญญาณ Wi-Fi ได้เทพที่สุดในโลกณตอนนี้เลยก็ว่าได้ก็เป็นสัญญาณ Wi-Fi AX แล้วนะครับแน่นอนอุปกรณ์ภายในบ้านเราเนี่ยก็ต้องรองรับสัญญาณ Wi-Fi AX ด้วยถึงจะใช้ความเร็วอินเทอร์เน็ตได้เต็มสปีดซึ่งในปีที่ผ่านๆมาเนี่ย Wi-Fi เนี่ย AX มันยังคงไม่แพร่หลายนะครับเขายังคงใช้มาตรฐานที่เป็น เอ ซี หรือ Wi-Fi ห้า นะครับสำหรับตัว Wi-Fi ห้า เนี่ยเราจะเจอปัญหากับอินเทอร์เน็ตที่แพ็กเกจความเร็วเกิน ห้าร้อยทับห้าร้อย ขึ้นไปเนื่องจากว่า bandwidth ในการส่งถ่ายข้อมูลเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันไม่เพียงพอนะสำหรับ Wi-Fi ห้า ตอนนี้เขาก็เลย phase เปลี่ยนมาเป็น Wi-Fi หก เนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตภายในบ้านเนี่ยมีความเร็วที่สูงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าอย่าง Tree Broadband เนี่ยผมเพิ่งติดอินเทอร์เน็ตมาใหม่นะครับ Tree Broadband ก็มีแพ็กเกจ หนึ่งพันทับหนึ่งพัน ในราคาเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ผมเพิ่งไปติดอินเทอร์เน็ตมานะครับจากที่บ้านเก่าเนื่องจากว่าบ้านเก่ามันก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตเยอะมากแล้วทีนี้พ่อแม่ผมใช้เยอะใช่ไหมก็ติดเพิ่มอีกหนึ่งเส้นนะครับตัวนี้ก็ได้เราเตอร์รุ่นใหม่มานะครับโดยเราเตอร์รุ่นใหม่ต้องบอกก่อนว่าทาง Tree Broadband เนี่ยเขาจะมีอยู่สองรุ่นสองโมเดลด้วยกันหลายๆคนได้รับมาแล้วจะงงๆนะครับโดยรุ่นที่ผมได้รับมานะครับติดแถวบ้านผมเนี่ยผมจะได้รับตัวหัวเว่ย Opstar นะครับตัว Wi-Fi หก Pro โอ เอ็น ที ตัวนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าสามารถตอบโจทย์ในการใช้งานแบบพื้นฐานทั่วๆไปได้แบบสบายๆเลยเพราะว่าตัวนี้มันมาพร้อมกับตัว AX3000 และมันจะมีรุ่นหนึ่งโดยมันจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับก็จะเป็นแบบหน้าตาเหมือนอย่างนี้เลยเป็นตัวสีดำนะครับแล้วก็มีโลโก้ Tree Broadband อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นสีขาวที่ผมได้รับมานะครับซึ่งเอาจริงๆเท่าที่ผมดูดูเนี่ยมันจะเป็นแบบ โอ อี เอ็ม กันมาเลยนะครับก็คือ อันนึงสีดำมีสกรีนโลโก้ Tree Broadband อันนึงนี่ก็คือหัวเว่ยผลิตแล้วก็ตีแบรนด์มาเลยนะครับ และหลายๆคนก็จะงงว่า เอ้ยเราเตอร์เก่าที่ผมใช้อยู่ที่ Tree Broadband ให้มาเนี่ย มันเป็นแบบ สี่ เสา หก เสาบ้างแหละ สอง เสาบ้างแหละ มันจะมีผลกับความแรงสัญญาณไหม อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เรื่องของเสาสัญญาณเป็นในเรื่องของกำลังส่ง แต่เทคโนโลยี Wi-Fi เอ ซี กับ เอ เอ็กซ์ เป็นในเรื่องของ bandwidth ดังนั้นอย่าเพิ่งไปยึดติดว่า Wi-Fi แบบ สี่ เสาย่อมแรงกว่า สอง เสา วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบแบบใช้งานจริงบ้านๆนะครับ ลอง test speed อินเทอร์เน็ตให้ดูนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ย ผมขอมาแนะนำเจ้าเราเตอร์หัวเว่ยตัวนี้ก่อนนะครับ ที่ใครที่ติดเน็ต Tree Broadband ช่วงนี้จะได้รับไปนะครับ หรือว่าใครที่ใช้งาน Tree Broadband อยู่แล้วปรับเปลี่ยนแพ็กเกจเป็นแบบแพ็กเกจสูงๆแบบ ห้าร้อย ขึ้น เจ็ดร้อย ขึ้นเนี่ย ลองโทรติดต่อทาง Tree Broadband เขาจะมีการเข้าไปอัปเกรดเปลี่ยนอุปกรณ์ให้ฟรี โดยเราเตอร์ตัวนี้นะครับที่ทาง Tree Broadband ให้มาเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีแบบ AX3000 มีไฟบอกสถานะด้านหน้าครบหมดนะครับ ก็เหมือนตามมาตรฐานเราเตอร์ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าทางด้านหลังตรงนี้ครับมีช่องมาให้ใช้งานแบบเพียงพอมากๆ แทบจะไม่ต้องทำ bridge mode กันแล้วนะครับ อย่างแรกเลยจะเป็นช่องสำหรับเสียบสายสัญญาณโทรศัพท์ มีในส่วนของตัวสายแลนทั้งหมด สี่ ช่องด้วยกันสามารถเชื่อมต่อคอมแบบสายเนี่ยได้สูงสุด สี่ เครื่องนะครับ มีตัวพอร์ต ยู เอส บี Type A หนึ่ง ช่องนะครับ มีตัว ดี ซี Adapter แล้วก็สวิตช์เปิดปิดตัวเราเตอร์ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ แล้วก็เสาสัญญาณเขาจะมีเพียงแค่ สอง เสาเท่านั้น ไม่ได้มีเยอะแยะไปกว่านี้นะครับ และในส่วนของทางด้านล่างตรงนี้ครับ มีการเจาะรูระบายความร้อนไว้ให้นะครับ โดยเราเตอร์ที่ผมได้รับมาเนี่ยจะเป็นรุ่น Opstar เอช จี แปดหนึ่งสี่ห้า เอ็กซ์ หก ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชื่อรุ่นชื่อรหัสโมเดล มีการเสียบตัวสัญญาณ fiber optic เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ โดยอินเทอร์เน็ตเส้นนี้เนี่ยผมติดไว้ที่ตัวบ้านเก่าของผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปทำการทดสอบโดยชุดเราเตอร์ของผมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยหน้าตาที่อยู่ในทำการการทดสอบ โดยการทดสอบในวันนี้นะครับผมผมจะใช้ตัวเราเตอร์หัวเว่ยเนี่ยไม่ได้ต่อ bridge mode ไม่ได้ต่ออะไรเลย เป็นอินเทอร์เน็ตที่ทาง Tree Broadband มาติดตั้งให้ผมและลองใช้งานกันสดๆเลยนะครับ ผมจะ test ทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกก็คือสัญญาณ Wi-Fi ส่วนมากสัญญาณสายแลนไม่ค่อยมีปัญหาวิ่งเต็มกันอยู่แล้วนะครับ พันทับพันอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาลองทดสอบกันแบบสัญญาณ Wi-Fi กันก่อนเลย โดยการทดสอบวันนี้นะครับ ผมจะใช้โทรศัพท์เจ้าหัวเว่ย พี สี่สิบ Pro ตัวนี้ในการทดสอบเป็นหลัก แต่เดี๋ยวจะมี iPhone ทดสอบให้ดูด้วย เนื่องจากว่าเจ้าหัวเว่ย พี สี่สิบ เนี่ย อัตรา bandwidth เขาสูงนะครับ มันเป็นเราเตอร์ AX3000 ซึ่งเขาจะวิ่งที่ช่องสัญญาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ มันก็เลยเปรียบเหมือนกับเสมือนท่อการส่งข้อมูลที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้น ซึ่งอันนี้ผมต้องบอกก่อนมันขึ้นอยู่กับโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับว่าจะรองรับหรือเปล่า เพราะโทรศัพท์บางคนอาจจะรองรับแค่ เอ ซี หรือ AX อาจจะไม่ได้เป็นแบบ MU-MIMO อะไรพวกนี้ มันก็จะทำให้การ test speed อินเทอร์เน็ตเนี่ยได้ไม่สูงเท่าในคลิปวันนี้ที่ทำการทดสอบ ตัวส่งแรงแล้วตัวรับต้องแรงด้วย ดังนั้นเช็คอุปกรณ์ที่จะมาใช้งานอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับ คือบางครั้งเราต้องเช็คสเปคของเราไม่ใช่ว่าไปโทษอย่างเดียวว่าเราเตอร์ไม่เห็นดีเลย ไม่ได้สเปคตามที่เคลม หรือว่าวันนี้ที่ผมมารีวิวไปลองทดสอบแล้วไม่ได้ แต่ถ้าคุณใช้อุปกรณ์แบบเดียวกันกับผมในวันนี้ speed ที่คุณได้รับเนี่ยจะใกล้เคียงกันมากครับ โดยต้องบอกก่อนมันจะมีในเรื่องของ MU-MIMO อีกใช่ไหมอย่างที่ผมพูดไปในเมื่อกี้ตัวเราเตอร์พวกนี้มันจะมีการส่งสัญญาณแบบ หนึ่ง ขา สอง ขา สาม ขาเราเตอร์ตัวนี้มันรองรับแบบสองคูณสอง MU-MIMO ซึ่งเสาตัวนี้ในโทรศัพท์มือถือตัวนี้ก็รองรับเช่นเดียวกันดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกัน โดยเริ่ม test ครั้งแรกครับ ผมจะลองทดสอบโดยเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยไว้ใกล้กับตัวเราเตอร์หัวเว่ยตัวนี้นะครับผม แล้วก็ทำการ test speed ผ่านโทรศัพท์หัวเว่ย พี สี่สิบ Pro ครับ จะเห็นว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตเนี่ยพุ่งไปแบบ ค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ จนเต็ม max หนึ่งพัน เลยนะครับ ส่วนในค่าอัพโหลดเนี่ย อันนี้ผมลอง test แล้วสัญญาณบ้านผมมันอาจจะได้ไม่เต็มพัน แต่ก็ถือว่าในเกณฑ์ที่โคตรแจ่มนะครับ เจ็ดร้อย บ้าง แปดร้อย บ้าง เก้าร้อย บ้าง ซึ่งอันนี้ผมลอง test แล้วลองเอาค่าที่มันดูเป็นกลางๆเนี่ยมาให้ได้รับชมกันนะครับ ส่วนอีกอันนึงครับ เรามาลองใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone กันดู ก็อีกการทดสอบหนึ่งนะครับ ผมจะใช้โทรศัพท์ iPhone ของผมที่ใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max ในการ test speed ก็ลอง test speed ดู นี่เลยความเร็วที่วิ่งได้นะครับ ก็อาจจะไม่แรงเท่าโทรศัพท์หัวเว่ยอย่างที่ผมบอกอุปกรณ์แต่ละตัวจะไม่เท่ากัน ก็ดาวน์โหลดวิ่งได้ที่ แปดร้อยยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็อัปโหลดเนี่ยได้อยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่าๆ ซึ่งบางครั้งอัปโหลดเนี่ยผมก็จะได้ถึงไป ห้าร้อย กว่า เนื่องจากว่ามันเป็นข้อจำกัดของโทรศัพท์มือถือนะครับ iPhone เนี่ยมันไม่ได้มีสเปคในการรับส่งสัญญาณที่แรงเท่าในส่วนของตัวหัวเว่ย ดังนั้นอุปกรณ์ที่มาใช้งานเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนครับ เอาเป็นว่าทดสอบแบบนี้มันดู basic ไปบ้าหรือเปล่าใครจะมาใช้ข้างเราเตอร์ตลอดเวลา เดี๋ยวผมจะลองแบ่งระยะการทดสอบโดย อย่างแรกครับ เป็นการทดสอบในห้องนอนที่ผมใช้งานห่างจากเราเตอร์อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรด้วยกันนะครับ มีกำแพงกั้นหนึ่งกำแพงก็ลอง test ทดสอบ speed ดูนะครับ นี่เลยความเร็วที่ได้รับนะครับ อยู่ในช่วงประมาณนี้มีการ drop หายไปบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ทดสอบผ่านกำแพงหนึ่งขั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าแรงพอใช้ได้เลยทีเดียว ไปดูการทดสอบอีกจุดหนึ่งครับผม อีกจุดหนึ่งผมเริ่มทดสอบไปในส่วนของตัวโรงรถที่บ้านนะครับ สัญญาณ Wi-Fi เนี่ยทะลุผ่านกำแพงทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันนะครับ เป็นระยะทางประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรด้วยกันนะครับ ก็ลอง test speed ออกมาความเร็วก็ยังคง drop ลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถามว่ายังใช้งานได้อยู่ไหมณจุดนี้ เป็นจุดภายนอกบ้านแล้ว ยังสามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ไปลองอีกจุดหนึ่งครับ ลองไกลขึ้นไปอีกนะครับ ไปยังตัวหน้าบ้านของผมเลยนะครับ test speed ให้ดูกันสดๆครับ นี่เลยคือความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ได้รับนะครับ อันนี้ก็เป็น test ในส่วนของการยืนที่หน้าบ้านเป็นระยะประมาณ ห้าสิบ เมตร โดยประมาณนะครับ สามสิบถ ถึงห้าสิบ เมตร หน้าบ้านเลยนะคือแบบสุดหน้าบ้านผมเลย หน้าบ้านผมคือไกลจากตัวเราเตอร์มากๆ ก็ได้ความเร็วประมาณนี้ เรียกได้ว่าความแรงของการส่งสัญญาณ Wi-Fi เจ้าเราเตอร์ตัวใหม่จากทาง Tree Broadband ก็คือไม่ธรรมดานะครับ ถามว่าความเร็วเนี่ยที่ได้รับเป็นยังไงก็ถือว่าแรงเต็มสปีดอินเทอร์เน็ตที่ได้รับอาจจะไม่ได้ถึงขั้น หนึ่งพันทับหนึ่งพัน แต่ก็ได้ หนึ่งพันทับแปด เก้าร้อย แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองอีกการทดสอบหนึ่งกับการทดสอบบนคอมพิวเตอร์โดยการเสียบสายแลนแต่อันนี้บอกก่อนนะครับว่าอุปกรณ์สายแลนของผมเนี่ยมันเหมือนจะตันที่ตัวคอมพิวเตอร์เนื่องจากคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยมันรองรับเพียงแค่หนึ่งจิกะบิตอินเทอร์เน็ตก็วิ่งเต็มที่หนึ่งจิกะบิตใครอยากได้แบบเลขเต็มๆเป็นพันๆเนี่ยผมแนะนำให้หาตัวช่องแลนที่เป็น สองจุดห้า จิกะบิตหรือ สิบ จิกะบิตนะครับมันจะทำให้ได้อินเทอร์เน็ตที่เร็วกว่านี้ไปลองทดสอบไปดูครับ โดยการทดสอบนี้นะครับผมจะเป็นการเสียบสายแลนลากสายแลนยาวประมาณ สามสิบ เมตรด้วยกันนะครับเสียบเข้าช่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นแลนหนึ่งจิกนะครับก็จะได้ความเร็วที่ เก้าร้อย กว่าๆทั้งอัปโหลดแล้วก็ดาวน์โหลดเรียกว่าเต็มประสิทธิภาพ ping นี่โคตรน้อยนะครับใครที่อยากจะเล่นอินเทอร์เน็ตออกนอกหรือเล่นเซิร์ฟเกมอะไรต่างๆเนี่ย ping สำคัญกว่าความเร็วอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะมากนะครับก็เรียกได้ว่าแรงทั้ง Wi-Fi แรงทั้งสายแลนเราเตอร์ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้มาเป็นอย่างดีเลยทีเดียว ส่วนอุปกรณ์ที่รองรับนะครับในการใช้งานเราเตอร์ตัวนี้ ผมลอง test อยู่ประมาณ หกถึงสิบ อุปกรณ์พร้อมๆกันก็สามารถใช้งานได้สบายๆ แต่เวลาโหลดหนักๆเนี่ยตัวเราเตอร์ก็จะมีความร้อนที่ปล่อยออกมาสูงนิดนึง แต่ผมลองใช้มาประมาณอาทิตย์ครึ่งเกือบสองอาทิตย์ ยังไม่เคยเจอปัญหา hang ค้างที่จะต้องลุกมาเปิดปิดเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคเลยทีเดียว เนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตตัวนี้ผมเพิ่งติดมาเหมือนกัน อยากจะเอามารีวิวให้ได้รับชมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยลองตัดสินใจกันดูนะครับ ตอนนี้ Tree Broadband ก็มีโปรเยอะแยะมากมายอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจเรียกว่าคุ้มค่าที่สุดในท้องตลาดแล้วก็ว่าได้ หนึ่งพันทับหนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับ ถือว่าถูกมากๆสำหรับวันนี้ทางผมนพ Extreme ไอ ที ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ